นี่เว้ย ไม่จะหมดเวลาอีกสองวิ <laughs> เห็นว่าดีเลยไอ้
เหี้ย ก็ครับกลับมากันต่อนั่นเองนะครับ
แม่งทิ้งไม่ไหวเลย
ตลอดนะฮะ
อืมครับก็
ตลอด
part ที่แล้วผมก็รวยทุกเห็ดเลยนะครับเพราะ
ตอนนี้ผมก็รวยเหมือนกัน
เพราะผมหลงทาง
แล้วก็เจอเห็ดเพียบเลย
หลงจนรวย
ร้องรวยควย
<laughs> ไอ้นั่นไม่เกี่ยว ไอ้เหี้ยกูมีช่างแม่งเถอะ กูสงสัยกูต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ
ร้องรวยควยใหญ่
ตัดตัดไม้เพิ่มดีกว่า กูจำเป็นต้องใช้ไม้มากๆอะ
กุยก็เป็นหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยเด็กเว้นสัตว์ แม่งเด็กเว้น
เออชมพูระวังข้างๆระวังโดนลูกหลงนะ
ไอ้สัตว์
มันกำลังเจมันกำลังไฟกัน
มันกำลังยับเย็ด
กำลังจับ
ไอ้คุย
เจ็ดยับอยู่นะครับ
เจ็ดยับจับเย็ด
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
มันก็มันมีการเจ็ดยับอยู่ครับ
มึงอ่ะมึงอ่ะเหี้ยมึงอ่ะมึงอ่ะมึง
จับเย็ดกันเป็นเอ้ยเจ็ดยับเป็นไงบ้างครับ
ฮะ
จับเย็ดเอ้ยเจ็ดยับเป็นไงบ้างครับ
จับเด็ด
สบายไหมครับ
ไอ้เหี้ย
เจ็ดยับ
จับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
แม่งจับแม่งจับตัวเหี้ย
จับเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงจับเหี้ย กูมึง ฉี่แตกแล้ว
ใช่เหรอ
เออไข่แตกแล้ว
เยี่ยวแตกเหรอ
เยี่ยวแตกแล้ว
มาสเตอร์ขอถุงหน่อย
โอ้ยแม่งพูดเล่นแม่งก็เชื่อเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้นี่ไง
มันด่ามึงกากอ่ะ
ไม่คือปลอดภัยไว้ก่อน safety first
เจ๊
Safety first first for safe
การไว้ดีกว่าแก้การ ไว้ดี
safety first first for
การ
กันไว้เดียวแก
safe
การไว้ดีกว่าแก้ต้องเข้าใจ
ก่อน
ตอนนี้กูจะพูดว่าอะไรรู้ไหม
ทำนั่ง
เว้ย
ไม่ใช่บ้านมึงอะต้นไม้ไม่เหลือสักต้นแล้ว เหลือแต่ใบ
มึงกูอาจจะผอมนะแต่มึงดู
ไปแล้ว โอ้เหลือยังเหลืออีกเหรอโอเคขุดต่อ
กูอาจจะผอม
ไอ้สัสกูจะฆ่ามึง
ทำไมวะ ทำไมต้องมาฆ่า
กูไม่ขุดอ่ะ
อะไรมึงเนี่ยกูทำอะไรผิดวะเนี่ยไอ้สัตว์เลือดเหลือกูหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือน้อย
ไหนอ่ะหนึ่งอะแน่
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นไอ้ปอโอ้โห โอ้โหเลือดได้ ดาบไดมอนด์หยิบแล้วหยิบแป๊บหนึ่งหยิบแป๊บหนึ่ง
กูใช้อะไรตีมึงดูด้วย
มึงใช้อะไร
ใช้สีเลยสัตว์
กูไม่กลัวมึงตบกูสามรอบเท่ากับดาบไดดาบไอรอนหนึ่งทีมึงมามึงมา
แปะ
ต้มยำ
ดึงดึงดึง
อะไร
ดึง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 
ดึง
นี่
ดึงดึงดึง
เด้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 กูลงน้ำละ
ดึงดึง
กูสมุน
ลงน้ำตบเลย
นี่เป็นไง เอาไปเด็ก
เอาอะไร
นี่
เอาอะไรเนี่ยกูไม่อยากแดกแล้วอาหารเต็มอยู่
พาเท่าไหร่วะ
ท้าอะไรมึง
พาพ่อ
ท้าพ่อมึงอ่ะ
พาพ่อ
มึงจะมาตบกูทำไมวะเหี้ยกูยัง
กูบอกพาพ่อ
ฮะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
พับพ่อพับพ่อมึงอะ
กูบอก ผัดพ่อ
อ๋อผัดพ่อโอเคพ่อกูได้ได้ อ๋อโอ้ยเอ้ยแย่แรงไปปะ เจ็บปะ
ฮะ อะไรนะ
เจ็บชัวร์
เจ็บไหม
อ๋อแป๊บนึงของมันยาก
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
ฮะ
มึงชื่ออะไร
กูชื่อขี้
โอเคสวัสดีขี้เด็กชายที่ เด็กชายขี้
เฮ้ยชื่อจริงกูชื่อขี้ อ๋อกูชื่อ
อย่าไอปอนเลือดยิ่งเดี๋ยวเราได้ได้ได้เบ็ดตกปลากูก็มี
ชื่อ ชื่อจริงกูชื่อ
กูไม่มี
กูจะตกกูจะฆ่ามึงเนี่ย
เอ้ย
กูตีเดียวเองเฮีย
แล้วก็ตีทีเดียวไง
ชื่อจริงกูชื่อ
มึงใช้ดาบไอรอนกูใช้อะไรมึงดูด้วยเฮีย
ต่ำ
กูใช้ขนมปังตีก็ได้อะ
ไอ้หนมปังตีกระหลำ
ตีโดนนะ
อืมตีนิดเดียว
เห็ด ไอ้กระหลำเห็ด
เบาๆไอ้สัตว์มึงอย่าวิ่งหนีดิไอ้เหี้ยกูยังไม่วิ่งเลย ไอ้โอ้ย skeleton นี่หว่า ไอ้หัวโปกอยู่นิ่ง
ไอ้หัวควาย
ๆมึงจะหนีทำไมวะ
หนีหาพ่อไง
ไอ้เหี้ยมึงตบกูมึงก็ต้องมาโดนตบมั่งไอ้สัตว์ มึงจะไปไหน
ดื้อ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 
อืม อืมอืม
ดื้อ
อืม
ดื้อ
อืม
ดื้อ
อืมอืมอืมคือมึงงอนกับดักไว้เยอะเลยนะ
ฮะ
กูไม่โดนสักกระดักเลย
เออกูไม่ได้วางกับดัก
เหรอ
กูไม่ได้วางกับดัก
วาง เหรอไอ้สัตว์กูรู้ว่ามึงวาง มึงตบกูทำไมไอ้สัตว์
นั่นไงนั่นไง ว้าว
เฮ้ย มองไม่เห็นตบเย้
เอ้ ย
เย้
มา มึงมานี่มันนี่
มึงก็
ไปละ กูไปละเด้อ
ก็มึงอะแกล้งกูทำไมวะไอ้สัตว์เลือกวิ่งน้อยๆอยู่
เรียนน้อยละ
เอ้ยไอ้สัตว์มึงก็รู้เมื่อกี้กูไม่มีอาหารเยอะเลยไอ้เหี้ยกูมีนิดเดียวกูมีแค่ขนมปังสิบเอ็ดชิ้นไอ้เหี้ย
เออก็ช่างหัวมึงอ่ะ
ขนมปังแม่งไม่ได้เพิ่มเยอะเลยคุย
เอาก็ช่างหัวมึงสิ
ยุ่งเหี้ยอะไรมอสได้ได้ได้กูมีดาบ
เหี้ยอะไร
มีดาบอยู่มีดาบ
เหี้ยอะไร
ใช้ดาบตบ
กูถามเนี่ยเหี้ยอะไร
ช่างหัวพ่อมึงเลยคุย
ควายไหน
มึงไม่มี
กูมี
เนี่ยโชว์โชว์
ชนเลย
อ้าวมึงอยากเห็นเหรอความจริงกูมีเว้ยดู
อ้าว อ้าวไปไหน
เห็นในเต็มตา
ขนมปังดีกว่า
มึงดู กูมีควาย
โชว์ไอ้สัตว์เอ้ย อาทิตย์เดียวเองไอ้สัตว์โอ้โหแบบทุเรศมากเมื่อกี้ กูไม่เคยเห็น
อ้าวมึงอยากเห็นลูกกูเหรอ
เออโชว์โชว์ให้หมด
อ่าได้
มา
เอ้ยโอ้ยผู้หญิงหันมาแล้ว
อืมเฮ้ยวิ่งเพศหญิงห้ามหันนะไม่งั้นตาย
พอพอพอครบครบเจ้ากันแล้วไอ้สัตว์มึงตบกูแรงเกิน
มา
พอ
เนี่ยลูกกู
เลือกกูยิ่งไม่ดีอยู่ไอ้ปอน
เนี่ยมึงดูลูกกู
กูไม่ใช่ปลา
เนี่ย
มึงป่า
เอามึงดูดิลูกกูเนี่ย
ปลาพ่อมึงอะขึ้นบกไม่ได้
เอามึงดูดิลูก
เรื่องของมึง
เอามึงอยากเห็นเนี่ยลูกกูอยู่นี่เนี่ย
ร่าร่าม
ช่างหัวมึง
ร่า
วู้
ร่า
ลูกกู
ร่าติช
ไอ้เหี้ยกูทำยังไง
ร่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ราน่ะราน่ะ
ไม่ใช่ปลากูไม่ใช่ปลา
ราน่ะ ราน่ะ
บลาพ่อมึงอ่ะไปเร็ว
รา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อืมอืมอ่าอืม โอ้ยไอ้สัตว์มึงใช้อะไรตบ
ใช้ใช้นี่
ไอ้เหี้ย ได้ได้ไอ้สัตว์ดาบเลยเหรอ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย